กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี เสนอ เกษตรอุดร ออนทัวร์
สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรอุดรออนทัวร์นะคะ เราพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่อำเภอกู่แก้วนะคะ มาที่สวนอินทผลัมนะคะ แก่นกู่แก้วอยู่ที่บ้านยางตำบลโนนทองอินนะคะ พบกับคุณพ่อแก่นนะคะ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอกู่แก้ววันนี้ก็มีทีมงานเพื่อที่จะมาเยี่ยมชมและก็สัมภาษณ์นะคะ เป็นสวนอินทผลัมแห่งแรกของอำเภอกู่แก้วนะคะ
ผมชนุดมเหลืองดำนะครับ เป็นนักเกษตรมือใหม่นะครับ อดีตทางเราไม่เคยทำเรื่องนี้มาก่อนนะครับ ทางเราผมเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ พอหลังจากเกษียณแล้วก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดี ให้สบายขึ้น ให้เป็นยั่งยืนเป็นเศรษฐกิจยั่งยืนนะครับ ก็เลยเลือกที่จะปลูกอินทผลัม ซึ่งอินทผลัมที่ผมตัดสินใจเลือกตอนแรกก็คือว่า สามารถที่จะอยู่ได้นานเป็นยี่สิบสามสิบปีได้ ถึงแม้ว่าต้นจะสูงแต่เราก็ต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่นขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมอยากปลูกอินทผลัมก็คือว่าเป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะครับ และช่วงนั้นราคาแพง ราคาดีมากนะครับ ปีแรกที่ผมขายนี่ก็ห้าหกร้อยนะครับ
ก็คือชอบทานส่วนตัวอยู่แล้ว
ชอบทานอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วทางเรานี่ก็จะมีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระผู้ใหญ่เยอะมาก เราก็สามารถที่จะเอาไปถวายท่านได้
ค่ะ เอาไปทำ ทำค่ะทำบุญนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนนี่พื้นที่ตรงนี้เป็นปลูกอะไรมาก่อนคะ
เมื่อก่อนนี้เป็นท้องนาครับ
จ้ะ
เมื่อก่อนนี้เป็นท้องนาทางเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำนาต่อไปเนี่ย เราก็คงทำนาต่อไปได้เรื่อยๆ ซึ่งอายุเราก็มากขึ้น ผมคิดว่าเราคงไม่ถนัดในการทำนา และอย่างเรามันก็เราไปทำอาชีพทางด้านการแพทย์แล้ว เรากลับมาทำนาคงจะไม่มีความสามารถพอสมควร ความสามารถอาจจะไม่ดี
แต่แต่ยัง ค่ะยังเหลือพื้นที่ทำนาบางส่วนไหมคะ
เหลือไว้สามไร่ครับเหลือไว้สามไร่สำหรับทำนากินนะครับ
สามไร่นะคะก็คือไว้พอพออยู่พอกินนะคะ
ครับผม
แล้วก็ประสบปัญหาอะไรไหมคะ เกี่ยวกับการทำนาถึงได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่มาปลูกไม้ผลอินทผลัม
การทำนาตอนแรกๆก็ให้พี่สาวทำให้นะ ให้พี่สาวทำให้แล้วเรื่องราคาเนี่ย
ค่ะ
ราคาค่อนข้างจะไม่ดี พี่สาวเขาบอกว่า
ราคาข้าวเนาะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าทำนาเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้อะไรมากมายนะ ก็ได้แค่ค่าปุ๋ยแล้วได้ข้าวได้กินไปปีๆเท่านั้นเอง
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออถ้าแค่นั้นก็คงปลูกอย่างอื่นดีกว่า
จ้ะ
ชาวนาเรามากแล้ว เราคิดว่าเราไปพึ่งพาเรื่องข้าวกับเขาได้ เราก็เลยมาปลูกอินทผลัม
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งแถวบ้านก็ยังไม่มี แถวบ้านยังไม่มีเราก็เลยตัดสินใจว่าเราปลูกมันน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ทางเกษตรจะอยู่รอด
ค่ะ ค่ะแล้วเรามีแนวทางการเพิ่มมูลค่ายังไงบ้างผลิตภัณฑ์กินสดและมีแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อจะเพิ่มมูลค่าให้กับสวนเราเนี่ยมีอะไรบ้างขอเชิญแนะนำนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับทางสวนเรานะครับมีการแปรรูปเยอะมากเลยนะครับซึ่งบางสวนเขาจะไม่มีเวลาทำ
ค่ะ
แต่ของเรานี่ค่อนข้างจะต้นเล็กสวนขนาดเล็ก
ค่ะ
ต้นต้นน้อยปริมาณต้นน้อยเราก็เลยมีเวลาได้ทำอันขั้นแรกนะครับเราก็จะมีอันนี้เป็นน้ำ
ค่ะ
เป็นน้ำอินทผลัมไซรัปนะครับ อันนี้เป็นเป็นพระเอกเป็นพระเอกของสวนเราเลยนะครับ
ค่ะขอเชิญนิดนึง ค่ะ ได้
ขั้นตอนการทำจะบอกคร่าวๆกันแล้วกันนะครับว่าเราก็จะต้มแล้วก็เคี่ยว
ค่ะ
เคี่ยว ประมาณ หกชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงก็ได้บางบางจังหวะนะมันทำยากเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเอาไป
อือฮึ ทำยากเนาะ ค่ะ
เอาไปบรรจุภัณฑ์
ราคาจำหน่ายขวดนี้เท่าไหร่คะ
ขวดนี้คุณภาพ คับแก้วเลยนะครับเราขายหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
ครับปีที่แล้วเราทำเราทำเป็นขวดใหญ่หน่อยร้อยอ่าสองร้อยกับสองร้อยห้าสิบเราก็ขายตาม เอ็ม แอล
ค่ะอันนี้เพื่อสุขภาพเนาะ
อัน เพื่อสุขภาพ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งการการทาน คือแนะนำนิดนึงว่าเราตอนตอนเราทานเราพยายามเทน้ำออกจากขวด ห้ามเอาช้อนอะไรไปตักเพราะมันจะเกิดการคอนทามิเนตสกปรกนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ จ้า
อืม อืม
<laughs>
จะทานเลยใช่ไหมจะลองเลยอืม
เดี๋ยวดูผลิตภัณฑ์ต่อไปนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวดูก่อน ครับ ต่อไปเป็นน้ำอินทผลัมนะครับอันนี้ค่อนข้างจะง่ายนิดนึงใครๆก็ทำได้นะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเอาอินทผลัม
ผลสด
อินทผลัมสด
ค่ะเอาไป
อินทผลัมสดเลยแล้วก็ อาจจะปั่นก็ได้หรืออาจจะตำก็ได้หรือทำให้มันเนื้อละเอียดนิดนึงแล้วก็ไปต้ม
ค่ะ
ต้มแล้วก็กรองกรองเอาเนื้อออกให้หมด แล้วก็ให้เหลือแต่น้ำ
มีเพิ่มน้ำตาลไหมคะหรือเป็นความหวานธรรมชาติ
ไม่เพิ่มเลยครับเป็นความหวานของมันเองเลยนะครับ
ค่ะ
สัดส่วนนะครับสัดส่วนของเรานี่ก็ถ้าหกกิโลนี่จะได้น้ำนี่แปดลิตร
ค่ะ
อีกอีกตัวหนึ่งก็คือมันเป็น
อบแห้งค่ะ
เป็นอบแห้งนะครับอันนี้เป็นอินทผลัมอบแห้ง
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอินทผลัมอบแห้งนี้ได้จากผลผลิตของอินทผลัมพันธุ์กินแห้งนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้พันธุ์บาฮีนะไม่ไม่ใช่บาฮีไม่ใช่บาฮีอันนี้อาจจะเป็นพันธุ์คาลาสแล้วก็
ไม่ไม่ไม่ใช่บาฮีเนาะ จ้ะ
ส่วนมากจะเป็นคาลาสเพราะเนื้อเนื้อมันจะหวานฉ่ำ
ค่ะ
แล้วเนื้อมันมันไม่มีเส้นใยเยอะ
หมดแล้วนะคะเนาะ
หมดแล้วนะครับหมดแล้ว
จ้ะอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าเดี๋ยวหลังจากนั้นเราขออนุญาตเดินชมสวนนะคะเพื่อที่จะ
ได้ได้ได้
ดูว่าต้นของเราใหญ่ขนาดไหนนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็จะมีทีมงานวันนี้มีทีมงาน จากเกษตรนะคะ
ครับผม
มาสนใจเรียนรู้แล้วก็มาเยี่ยมชมสวนด้วย
ครับครับ เออ
แนะนำเลย
บาฮีครับ อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีเป็นพันธุ์ทั่วไปและก็สากลของประเทศไทยที่สามารถปลูกได้ดีที่สุด มันที่ดีที่สุดหมายถึงว่ามันมีการผสมที่ติดง่ายด้วย แล้วรสชาติก็ค่อนข้างจะดีตามภูมิประเทศด้วยนะ อย่างสวนผมนี่มันค่อนข้างจะเค็ม รสชาติค่อนข้างจะดีนิดนึง เดี๋ยวจะหาว่าอวดอยากให้ชิมดูนะครับ หลังจากนั้นจะให้ชิมดู
เรียนรู้ต้น
ค่ะ
ธรรมชาตินะจะไปยกกันคืออะไร ตามมาเมือง
อันนี้พันธุ์อะไรคะพ่อพันธุ์อะไร
นี่ เออ เออ
แนะนำเลย
บาฮีครับ อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีเป็นพันธุ์ทั่วไปและก็สากลของประเทศไทยที่สามารถปลูกได้ดีที่สุด มันที่ดีที่สุดหมายถึงว่ามันมีการผสมที่ติดง่ายด้วย แล้วรสชาติก็ค่อนข้างจะดีตามภูมิประเทศด้วยนะ อย่างสวนผมนี่มันค่อนข้างจะเค็ม รสชาติค่อนข้างจะดีนิดนึง เดี๋ยวจะหาว่าอวดอยากให้ชิมดูนะครับ หลังจากนั้นจะให้ชิมดู
เรียนรู้
เออ นั่นแหละ นี่อีกอันนึงเฮ้ยไม่มี
อันนี้คือมันยังไงนะคะ
อันนี้มันจะเป็นคาราเมลที่ก้นนะครับ มันจะเป็นคาราเมล
อ๋อคาราเมล
ใช่
มีคาราเมลที่ก้น
มันจะค่อยๆสุกไปเรื่อยๆ
นี่นะคะ แซ่บอืม
ไม่มี
กินได้เลยนะ
มันต้องไปเอาพวงอื่น
อืม อืม วิธีกิน
นี่เป็น อันนี้เป็นคาราเมลอนของเรานะ
เออยังไงคะ
ชื่อ
อืม
ชื่อ nickname ของสวนเราก็คือพันธุ์เป็นคาราเมลอน จะชื่อสากลชาวบ้านต่างประเทศเขาก็เรียกฮัสวีนะครับ นี่ฮัสวี
อืม
ฮัสวี ผลมันค่อนข้างจะสวย ลูกสวย ทน แล้วก็ไม่ร่วง ร่วงยากมากนะครับ
อืม
คือถ้าถ้าเป็นบาฮีเนี่ยจับอย่างเงี้ยร่วงแล้ว อันนี้เด็ดแล้วสิ ถ้ามีสองมือไม่ร่วง นี่คือผลดี ผลดีของมันดีมากๆพันธุ์นี้ อันนี้เป็นเป็นเป็นพันธุ์โคเนซี่นะครับ เป็นพันธุ์โคเนซี่ มันจะแดง มันจะแดงเถือกทั้งหมด แดงจนฉ่ำๆ มันถึงจะกินได้แต่ตอนนี้
อืม
อยากให้ลองทานดูก็จะรู้ว่ามันฝาดนิดนึง พันธุ์สีแดงมันฝาดอยู่แล้ว ลองทานดูนะครับ
ค่ะ
รับประกัน รับประกันฝาด อันนี้รับประกันฝาดนะครับ ครับผม
แต่มันขายราคาดีกว่าพันธุ์สีเหลืองเหรอคะ
ใช่ใช่ มันขายดีกว่าพันธุ์สีเหลือง ราคาแพงกว่าด้วย แล้วก็มันออกนอกฤดูกาล
อืม
ครับวันนี้พามามาเยี่ยมชมสวน อินทผลัมแก่นกู่แก้ว อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นสวนต้นแบบ ที่ เปลี่ยนจากการทำนาข้าว มาเป็นการปลูกอินทผลัมเป็นการปรับเปลี่ยนพื้นที่จาก ข้าวมาปลูกอินทผลัมซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยน มาปลูกพืชที่มีมูลค่าสูงเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง ตอบสนองตามนโยบายของกระทรวงเกษตร เรื่องของ การจัดการ ด้านการเกษตรนะครับนโยบายเรื่องของยกระดับสินค้าและบริการ มูลค่าสูงนโยบายเรื่องของการยกระดับ ศักยภาพ เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรนะครับซึ่ง เป็นที่ที่สามารถเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ และผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อทาง เบอร์โทรและก็ทาง Facebook นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที่ได้ แนบไว้ ท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ